ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉาย ยี่ห้อ Nitecore นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น P10GT นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับลูกค้าบอกว่าทำตกมาแล้วก็ <coughs> ไม่ติดนะครับ ก็คือดับไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เดี๋ยวมาดูการทำงานของตัวไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ก็ นะครับ เปิดมาแล้วติด เป็นจำแสงสุดท้ายที่เราเปิดค้างไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่นะครับ นี่นะ ปรับค่าความสว่างได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟฉายพวกนี้นะครับ เวลาที่เราทำตกทำหล่นบ่อยๆนะครับ มันก็วงจรก็จะไม่ค่อยทนกระแสนะครับ เพราะว่าเวลา ชิ้นส่วนภายในเนี่ยมัน บางรุ่นนะครับ บางรุ่น ออกแบบมาเป็น2ชิ้น3ชิ้น หรือ1ชิ้นนะครับ แล้วแต่ว่าไฟฉายยี่ห้อว่ารุ่นนั้นๆนะครับ ว่าโรงงานเขาใช้ผลิตออกมาเป็นแบบไหนนะครับ พวกนี้เวลาที่เป็น driver วงจรนะครับ ที่มันต่อกันนะ ที่มันต่อกันภายในเนี่ย ที่มันเป็น2ชิ้นบ้าง3ชิ้นบ้างนะครับ พวกเนี้ยมันเวลาถ้ามันตกบ่อยๆปุ๊บมันก็จะให้ตัวให้ มันก็จะฉีกขาดได้นะครับ หรือบางตัวที่เป็นวงจรแบบชั้นเดียวเลยนะครับ ไอ้พวกเวลาถ้าเราทำตกบ่อยๆเนี่ย พวกตัว IC พวก resistor อะไรต่างๆนะครับ บางทีมันก็หลุดไหม้มั่งช็อตบ้างนะครับ บางตัวก็ช็อตจนโหมดการทำงานหายไปเลยก็มีนะครับ หายไปเลยแล้วก็คือเวลาถึงเราจะซ่อมไปแล้วนะครับ โหมดมันก็ไม่กลับมานะครับ เพราะว่า มันต้องเขาเรียกอะไรอะ โปรแกรมใส่ driver เข้าไปด้วยนะครับ แล้ว อย่างช่าง ของผมเนี่ยนะครับ เวลาซ่อมนะครับ มันไม่มีพวกโปรแกรมตรงนี้เข้ามาทำงานนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับพวกของโรงงานนะครับ พวกโรงงานเวลาเขาซ่อมนะครับ เวลา สมมุติว่าไฟฉายใหม่ๆนะครับ เป็นตัวใหม่ๆเลย ที่เวลาที่เกิดปัญหานะครับ อย่างพวกไฟฉาย Nitecore เนี่ยเขาก็จะมีประกัน3ปี 3ปีหรือ5ปีนี้อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ การรับประกันจากผู้ผลิตนะครับ ก็คือบริษัททางจีนนะครับ เวลาเขาซ่อมนะครับเขาไม่ซ่อมนะครับ ของทางจีนเนี่ย สมมติว่าตัววงจรเสีย นะครับ สมมติว่าเราเวลาเราส่งกลับไปเคลมกับเขานะ ส่งกลับไปเคลมเนี่ยปุ๊บเขาไม่ซ่อมนะครับเขาโยนทิ้งเลย เขาเอาตัวเนี้ยทิ้งไปเลยนะครับ แล้วเขาก็เอาตัวใหม่มาให้เรา นะ เขาก็จะเอาชิ้นส่วนตัวใหม่เนี่ยกลับมาให้เราเลยนะครับ แต่ ใครจะรอส่งเคลมกลับไปทางจีนนะครับ ถ้าจะส่งไปส่งกลับก็น่าจะเป็นพันนะครับ แล้วก็เสียเวลาเคลมด้วยนะครับ ค่าเวลาส่งไปส่งกลับเนี่ย ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ
0 8 8 6 4.
เขาเรียกอะไรใช้เวลาส่งไปส่งกลับเนี่ยประมาณอย่างน้อยเลยนะครับ6 เดือนนะครับ ก็ อะไรอย่างหนึ่งต้องติดต่อผ่านเซลล์ด้วยว่าซื้อมาจากไหนนู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะต้องถามเมลถามนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทำงานได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับเวลาจะใช้งานก็อย่าทำตกบ่อยๆนะ นี่นะครับปรับระดับแสงได้นะครับ ปรับระดับแสงได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ กดทางสโตปนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิป รีวิวไฟฉายตัวนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะช่างยินดีให้บริการนะครับ ก็หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์แล้วก็ ID Line ไว้ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับช่างยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ